แซนหน้าบรรกาศ เทิร์นจัว ไลท์จัวผ่านเลยครับ
อืม จัว อืม ไลคิลุส โจมตี
มาเลย
การเปล่า
ไม่กันครับ
ไม่เนาะ เกรดหนึ่ง
เช็ค ที่เราอยู่ที่
อ่ะผ่านเลย
อืม หมื่นหกครับ
อืม ไม่ป้องกันเช็คมา
เช็ค เกรดสอง
เช็คครับคีย์พลังแวน ชีพลังแวนตีมีด้วย
ตีไม่ฮิตตัว ดูเจ็ดใบ ไม่มีโซชาร์จหนึ่งผ่านเลยครับ
ไม่มีสินะ รอ อืมตอนนี้ยังดีกว่า ไลท์เกียรี่ คอ หมื่นแปดฮิต
อืมเข้าเลยครับเข้าเลย
เช็คดอครับพลังแวนจั่ว
เช็ค เจ็ดหนึ่ง
สกิลมาฮิตโซบาร์หนึ่งบาเกียร์สองแถวหน้า ผ่านนะ
อืม ใช้เทคนี่นะ หาหนูตัวนึง มีลบสี่พัน มีบวกห้าพัน มาแวนตีก่อนเลยครับ หมื่นเก้าสองหมื่นสี่
สองสี่ อืมไม่ป้องกันนับเช็คเลย
เช็คครับ ฮิว ได้ฮิวเนาะ
อยู่ได้ แต่
พลัง อ่าพลังนี่แล้วกัน คิ คิแวน
สอง
พลังนี่
เช็ค ฮิวเหมือนกันฟื้นฟูพลังแวน
อ๋อ
เช็คเกียร์สอง อยู่สองหมื่น
อันนี้ สองสามหมื่นสอง
สองอืม ไม่ป้องกันนะเช็คเกียร์สี่
อันนี้ไม่เข้าเนาะหมื่นหมื่นเก้าดู โอ้ยไม่เจออีกแล้ว ผ่านเลยครับ
แอนจู ไลบลันฟรอส อืม คอ คอ สกิลบลันคาร์บาสโซบะ นิกเกอร์ อย่าง ขอกิโลส สกิลกิโลสโซบาตเริ่ม ขอดูท็อปหน่อยซิ
ดีครับอ่า คิ
อืมคีกันเลย ยังไม่มีประโยชน์อ่ะบายกันเลย
อ้าวผลยังไม่ได้ผลยังไม่ต้องข้ามเหรอ
โอเค อืม ตรงข้ามแล้ว
อ๋อตรงข้ามแล้วแต่ว่าคีมันแค่แค่ลบหนึ่ง
ก็เทคมากคาร์บาโซบาถูกไปแล้ว ใช่คีมันไม่เป็นประโยชน์ถ้าฮิวนะใช่ได้ อืม สิบหกตีเกรดสองแล้วกัน
สิบหกเจ็ดสอง ไม่ให้ ยี่สิบสี่
สิบสี่ สองหนึ่งวัน
เอาแหวนเข้าเลย
เช็ค เกรดสองไม่มีอะไร ดรอทิกเกอร์พลังข้าง
โอเคเช็คดอพลังแวน
ดูได้อยู่ สามแปดตีเกรดสอง
สามแปดเลยเหรอ
ใช่ใช่
อ่าเอา เฮ้ยมีก่อน อืม ป้องกันสุดฤทธิ์
เคหวงนะ ผ่านเลย
แต่ดอ ไลชิรายุกิ ลบสองลบอย่างละหมื่น
เงินมือ
สามตัวหน้า อืม อันนี้มีผลตรงข้ามแล้วเนาะ
อ่าใช่
อืม มาก่อนเลย หมื่นเก้า
เท่าไหร่ เก้า เพอร์เฟกต์การ์ดทิ้งเกรดสาม
โอเคเช็ค เจสาม เจสาม
อะไรวะเนี่ยเกรดสามเยอะจัง
แวนยืนเท่าไหร่นะ
ยืนสามพันลบหมื่นอ่ะ
สามพัน ห้าหมื่นเจ็ด
หมื่นเจ็ด
ขอหมื่นห้า
ปล่อยปล่อย เช็คเกียร์สอง
โอเค หมื่นหก
หมื่นหก สองหมื่น สองสาม
โอเค อันนี้ หมื่นแปด
หมื่นแปด หมื่นห้า สองสี่
โอเคอันนี้หมื่นหมื่นเจ็ด
ไม่ป้องกันเช็คฮิลมีแดม
มีสองแดมไม่ได้
สองนะ ฟื้นฟู
ได้
พลังแหวน
โอ้โหผ่าน turn สี่ dam
รอดจริง
แล้วเราจะรอดไหมนี่
ไลท์บลัดมิงเกอร์ มาแล้วฟอส อืมอ๋อออโตมาต้าอ่ะแจกได้เท่าไหร่
ผลตรงข้ามหมดทุกอย่างแล้วใช่ไหม
ใช่เคาน์เตอร์บาร์หนึ่งเปลี่ยนหมดทั้งหมดเลยตรงข้ามเลย อืม นี่ สามสอง
เข้ามาเลย
แล้วก็อย่างสกิลโซบาร์หนึ่ง อีกฝ่ายต้องเสร็จทั้งหมดบังคับเสร็จหมด
สี่ตัวเลยเหรอมันได้ตัวเดียวนี่ใช่ไหม
ใช่ เกียร์สองต้องบังคับเสร็จ
ไม่มีสองตัวเดียว
อ๋อใช่ บังคับเสร็จแล้ว
อืม เข้ามาเลยหนึ่ง
ไม่การเพิ่มนะ
ไม่กันไม่เพิ่มไม่ <laughs> ไม่กันเพิ่ม
เช็ค เกรดหนึ่ง เกรดหนึ่ง
เช็ค อย่างฮิวนะเกรดสอง
อืม สามหนึ่งแวน
เข้า เช็ค โอ้โหฮิวอีกอะ <laughs> พลังแวน ฮิวอีกการตายเลยนะเนี่ย โอ้ได้ดอพลังแวน เฮ้ย
ดอกพลังแล้วก็ทิ้งหนึ่ง
แต่พลังแวนไม่ได้ใช่ไหม อ๋อต้องทิ้งใช่ไหมถูกว่า
ใช่
อืม ทิ้งนี่
โอเค
สองหมื่น
สอง แวน เฮ้ยเข้าป่ะ
เท่าไหร่ สามสอง
สองแปดไม่เข้า อืม งั้นก็ ตีอะไรวะ ตีเกรดหนึ่งข้างกองเนี่ยที่อยู่เซลล์ อ่ะนั่นแหละ อ่ะผ่านเลย
โอ้ย รอดอย่างฉิวเฉียดเฮ้ยโอ้แต่ถ้าเกิด ฮิวก็แพ้อะไรนี่ว่ะ ตัว มือเหลือกี่ใบอ่ะ
มือเหรอมือสาม
อ้าว ชิรายุคี
นะ
ลดอย่างละหมื่น สี่แดมเนาะ อืม อ่ะหมื่นหกก่อน
หนึ่งหก ไม่ป้องกัน เจ็ดหนึ่ง
แปดพัน ขอห้าพันเอ้ยขอหมื่นหนึ่ง
อ่ะ อืม
เพราะมัน ยืนเท่าไหร่
อ๋อ
สามพันมั้ง
เกียร์สี่พัน
อ๋อยืนสี่พันเลยขอห้าพันได้
เฮ้ย อ่ะเสร็จไปแล้วกัน เขียนแล้ว
อืม หมื่นเจ็ด
เจ็ด
ขอหมื่นห้า
อืม อีจีทิ้งไป
โอ้โห หมื่นเก้า
ไม่ป้องกันเช็ค ขี้โอ้โหจบเลย
อืม โอ้ย โอเค